สาระที่เป็นต้นฉบับ ที่เป็นแก่นธรรมในทางพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนก็ รู้และรับทราบซึ้งในเรื่องนี้เป็นอย่างดี ได้ให้แนวคิดหลักการ <coughs> กับท่านรองวิชาการซึ่งเป็นผู้ กำกับนโยบายในการดำเนินงานโครงการนี้เนี่ยว่า หัวข้อขอบข่ายเนื้อหาของ หัวข้อของเรื่องที่จะบรรยายนั้นอยากจะให้ มีการ กำหนดโดยเจ้าของโครงการนะ ไม่อยากจะให้ไป นิมนต์ท่านนี้เชิญท่านนี้มา บรรยายแล้วก็ ไปถามว่าจะเอาเรื่องอะไรกันดีแต่ละท่านก็คงจะกำหนดเรื่องที่ตัวเองถนัดแล้วก็ประสงค์จะพูดเป็นหลัก แต่ว่าในครั้งนี้อยากจะให้ กำหนดให้มันชัดเจนเป็นตารางที่ กำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรก แล้วก็เจาะไปทีละปิฎกนะไม่งั้นก็จะไปพูดกันเฉพาะเกี่ยวกับ หลักธรรมะซึ่งอยู่ในพระสุตตันตปิฎกและในอภิธรรมปิฎก พระวินัยปิฎกเนี่ย เนื้อหาสาระเนี่ยอยากจะให้ มีความรู้ ความเข้าใจ ลึกซึ้ง ชัดเจน จากต้นฉบับ เพราะว่า เรา ศึกษาหลัก พระวินัยของพระในเถรวาทเนี่ย227 สิกขาบทเนี่ยเราศึกษาจาก นวโกวาท ถ้าเป็นพระสงฆ์นะ บวชมาก็จับหนังสือนวโกวาท โอวาทสำหรับพระใหม่ก็มาศึกษา แล้วก็ศึกษาศีลของพระจากนวโกวาทนี่แหละ แล้วก็ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเวลาศึกษาพระวินัยของพระก็ศึกษาจากนวโกวาทนี่แหละ น้อยคนนะที่จะมีโอกาสได้ไปศึกษาจาก พระวินัยปิฎก ซึ่งมีทั้งหมด8เล่มนะตามฉบับของไทยเรา <coughs> เพราะเราจะได้รู้ที่มาที่ไป ของสิกขาบทแต่ละข้อ ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยกว่าที่จะบัญญัติสิกขาบทแต่ละข้อเนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆก็บัญญัติขึ้นมา อยู่ๆก็บัญญัติขึ้นมาไม่ใช่ เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นมา แล้วก็ ญาติโยมประชาชนในแต่ละถิ่นแต่ละที่ เห็นว่าเรื่องที่พระทำเนี่ย ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไม่น่าศรัทธาเลื่อมใสอะไรยังไง ก็มาฟ้องก็มาบอกกล่าวกับเพื่อนพระรูปอื่นๆ เห็นพระรูปนั้นรูปนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ดีไม่งาม บางทีก็ เป็นการกระทำที่มันขัดกับระเบียบปฏิบัติประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆเขาก็เห็นว่าเขาก็ไม่สบายใจเขาก็มาเล่าให้พระรูปอื่นๆฟัง ถึงความไม่สบายใจไม่เหมาะสมของการกระทำนั้นๆพระเหล่านั้นก็ จะถ่ายทอดก็จะเล่าต่อกันเป็นทอดเป็นทอดหรือบางทีก็ถ้าสะดวกก็กราบเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเลยว่าพระกอพระขอพระกลุ่มกอกลุ่มขอ ทำเรื่องไม่ดีไม่งามอย่างนั้นอย่างนี้ทำเรื่องอย่างนี้มันขัดกับประเพณีท้องถิ่น หรือไม่น่าศรัทธาไม่น่าเลื่อมใสอ้าวพระพุทธเจ้าก็จะ ตรัสมาสอบสวนสอบถามความเป็นจริงแล้วก็ทรงให้สงฆ์บัญญัติสิกขาบทนะไม่ใช่พระพุทธเจ้าบัญญัติเองนะ คำภาษาบาลีที่พูดถึงการบัญญัติสิกขาบทเนี่ยอุทิสาเปถะคือให้ภิกษุอันท่านทั้งหลายจงให้ยก สิกขาบท ขึ้นแสดงจงให้ยก ข้อบัญญัตินี้ขึ้นแสดงก็คือให้สงฆ์เนี่ย ยกขึ้นมาบัญญัติ นะ เพราะฉะนั้นสิกขาบทแต่ละข้อแต่ละข้อนะมีที่มาที่ไปมีนิทานบัญญัติคือต้นเรื่อง นะ <coughs> มีที่มาที่ไป เรียกว่านิทานบัญญัติหรือต้นเรื่อง เสร็จแล้วก็จึงมีการให้สงฆ์บัญญัติสิกขาบท พอบัญญัติเสร็จแล้วเอาถ้ามันถือปฏิบัติได้เพราะว่าบางถิ่นบางที่เนี่ย มันปฏิบัติไม่ได้อย่างเช่นบางที่มันอากาศมันหนาวเอาห้ามพระผิงไฟอย่างเงี้ยนะ อากาศมันหนาวมันก็ใช้ได้เป็นบางที่มันหนาวจัดเอามันจะทำยังไงเอาไม่สบายไม่สบายก็ต้องเอามีอนุบัญญัติว่ายกเว้นแต่ป่วยยกเว้นแต่นั่นยกเว้นแต่นี่ บางสิกขาบทของพระเนี่ย ที่ปรากฏในพระวินัยปิฎกนะ มีมูลบัญญัติมีอนุบัญญัติหนึ่งอนุบัญญัติสองอนุบัญญัติสามห้าหกอนุบัญญัติก็มี อนุบัญญัติก็คือเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถปฏิบัติได้ นะ เพราะว่าสิกขาบทบางข้อเนี่ยที่บัญญัติเนี่ยมันไม่ใช่ เป็นความชั่วเป็นความเลวร้ายอะไรนะแต่เป็นความไม่เหมาะสมนะชาวบ้านเขาเห็นแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ อย่างเช่น พระไปรดเอาน้ำรดต้นไม้ พระไปขุดดิน นะพระไปตัดต้นไม้อย่างนี้มันเป็นกิริยาที่มันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมทั้งนั้นนะ <coughs> ซึ่ง ตามลัทธิตามความเชื่อถือของศาสนาบางศาสนาก็ถือว่าในดินก็ดีในต้นไม้ในดินก็ดีเนี่ยมันมีสิ่งที่มีชีวิตอยู่มากมายเพราะฉะนั้นไปขุดดินก็สุ่มเสี่ยงที่จะ ทำลายชีวิตสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องนะ ที่ บ่งบอกถึงที่มาที่ไป นะ ของแต่ละสิกขาบทอันเนี้ยก็บอกท่านรองวิชาการว่าเนี่ยก็ให้ มีโอกาสได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับที่มาที่ไปของแต่ละสิกขาบทด้วยนะแล้วก็ให้ผู้บรรยายเนี่ยไปดูไปหยิบ พระไตรปิฎกพระวินัยปิฎกฉบับนั้นแล้วมาว่าเลยจะพูดถึงสิกขาบทไหนสิกขาบทไหนเนี่ย นะ <coughs> เพราะว่า นอกจากมีต้นนิทานต้นบัญญัติที่มาที่ไปของแต่ละสิกขาบทมีมูลบัญญัติมีอนุบัญญัติแล้ว นะ ยังมีข้อส่วนที่ว่าด้วยข้อยกเว้นว่าทำแบบนี้นะ ต้องอาบัติแบบนี้ไม่ต้องอาบัตินะ จะได้หายข้อสงสัยว่ามีข้อยกเว้นในกรณีไหนบ้าง ในการที่จะตัดสินว่าผิดไม่ผิดสิกขาบทข้อนั้นข้อนี้ และที่สำคัญก็คือ มีส่วนที่เป็นการอธิบายความนิยามความคำสำคัญในแต่ละสิกขาบท นะ อย่างเช่นคำว่าห้ามาสกเนี่ยท่านมาสกเนี่ยมันคืออะไรอย่างเนี้ย อธิบายว่าอุตริมนุสธรรมเนี่ยคืออะไรนะบางทีเราก็ เข้าใจเพียงง่ายๆว่าอุตริมนุสธรรมก็คือ ทำระดับโลกุตระไปนู่นนะ พระบวชอวดว่าเป็นพระอรหันต์บรรลุ มรรคผลนิพพานต้องอาบัติปาราชิกความจริงไม่ถึงขนาดนั้นแค่อวดอ้างเล็กๆน้อยๆนี่สุ่มเสี่ยงปาราชิกทั้งนั้น นะระดับฌานระดับโลกิยะนี่ นะถ้าอวดเพื่อวัตถุประสงค์ เพื่อเห็นแก่ได้เนี่ยก็ปาราชิกกันทั้งนั้นแหละมันปาราชิกง่าย